วีระคาร์เซอร์วิสครับ โฟล์ค carawelle นะครับ เกียร์ออโต้ยกมาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับอาการเข้าเกียร์ ไหนก็เดินหน้านะถอยหลังก็ยังจะเดินหน้า เกียร์ P ยังจะเดินหน้าแล้วมาทดสอบขับดูนะโฟล์ค carawelle เกียร์ออโต้นะยกมาจากจันทบุรีเมื่อคืนนี้นะครับ มาถึงเมื่อคืน เดี๋ยวทดสอบดูเลยเป็นยังไง เด็กใหม่280,000เข้าเกียร์ไหนก็เดินหน้า ยังไม่ทันไรเลยเดินหน้าแล้ว เดี๋ยวนะP เกียร์ P เกียร์ P ยังจะเดินหน้านะดูดิ เกียร์ R R ก็เดินหน้า มันขืนๆกันยังไงไม่รู้ เหมือนจะเดินหน้าด้วยแล้วก็จะถอยหลังด้วยพร้อมกัน N เกียร์ N เกียร์ N เดินหน้า เกียร์ D D ก็เดินหน้า N เดี๋ยวนะอันนี้ D N N เดินหน้า R เกียร์ R แล้วนะครับเกียร์ R R ก็ขืนๆกันนะทั้งเดินหน้าและถอยหลังในเวลาเดียวกัน นะครับเร่งไม่ออกนะ เครื่องเร่งไม่ขึ้นเนื่องจาก ชุดคลัตช์ชุดเกียร์นะ ทำงานซ้ำซ้อนกันทั้งเดินหน้าและถอยหลัง เกียร์ P เกียร์ P ยังเดินหน้าเลย เดี๋ยวจัดการให้วีระคาร์เซอร์วิส นะครับ ซ่อมเกียร์ออโต้โฟล์ค carawelle นะครับแล้วก็ โฟล์ค carawelle นะครับ แล้วก็ Mercedes-Benz นะครับเบนซ์วีโต้นะครับเบนซ์วีโต้ อาการเดียวกันเลยนะครับโรคประจำตัวนะครับ มาได้ครับมาได้นะฮะทั้งโฟล์ค carawelle และเบนซ์วีโต้แล้วก็เบนซ์ Mercedes-Benz ทุกรุ่นทุกปีนะทุกคลาสนะครับทุกคลาสเลยนะครับ วีระคาร์เซอร์วิสครับโทรศัพท์ 0809314252 ครับ อันนี้เข้าเกียร์ P นะ เข้าเกียร์ P ยังจะเดินหน้านะเอา ถอยเกียร์ R นะ R ก็ขืนๆกันนะ เหมือนทั้งเดินหน้าแล้วถอยหลังพร้อมกันในเวลาเดียวกันนะครับ N เกียร์ว่าง เกียร์ว่างเดินหน้า เกียร์ D อาจจะเกียร์ D ไม่เป็นไรเดินหน้าอยู่แล้ว เดี๋ยวจะเอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะถอยเข้าห้อยยากเดี๋ยวจะเข็นเข้าห้อยยากเข็นก็ไม่ไปนะครับเข็นก็ไม่ไป นะครับดับเครื่องก่อน เดี๋ยวเข้าเกียร์ N เกียร์ว่างไว้ เกียร์ว่างไว้แล้วเข็นถอยหลัง เข็นถอยหลังก็ไม่ไปนะล้อล็อกแล้วนะครับระบบชุดคลัตช์นะครับระบบชุดคลัตช์ชุด one way คลัตช์ หม้อคลัตช์นะครับ ละลายติดไปแล้วนะครับ เข็นไม่ไปเกียร์ล็อกนะครับ เกียร์ล็อกนะฮะเกิดจากการล็อกนะครับเห็นไหมเข็นยังไงก็ไม่ไปนะครับ เข็นเดินหน้าพอไปได้แบบหนืดๆแต่เข็นถอยหลังนี่ ติดเลยงึกเลยติดงักเลยนะครับ ติดงึกเลยนะครับ วีระคาร์เซอร์วิสครับ โฟล์ค carawelle นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ยกมาจากจันทบุรีนะครับ ซ่อมได้หายขาดไม่ต้องกลัวนะครับอะไรมีทุกชิ้นเลยนะครับ เสียหนักแค่ไหนไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ลูกใหม่นะครับเกียร์ลูกใหม่หาไม่ได้นะครับ แต่เรามีอะไหล่นะทุกชิ้นเลยอะไหล่ซ่อมเกียร์รุ่นนี้นะครับโฟล์ค carawelle นะครับ เกียร์ลูกใหม่หาไม่ได้นะเกียร์มือสองก็หาไม่ได้นะครับ แต่อะไหล่เรามีทุกชิ้นนะครับอะไหล่ซ่อมเกียร์เรามีทุกชิ้นเลยไม่ต้องกลัวนะครับ เสียหนักแค่ไหนไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ลูกใหม่นะครับอะไหล่มีทุกชิ้นเลยนะครับ สนใจติดต่อได้วีระคาร์เซอร์วิสครับ โทรศัพท์ 0809314252 ครับ